สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟัง ผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ใกล้ชิดกับพวกเรา ได้ตอบรับการวิงวอนขอดุอาต่อเรานะครับ และ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ พวกเราทุกคนนะครับ ทั้งผมเองและก็พี่น้องผู้ฟังได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์มากๆนะครับจากสิ่งที่ผิดพลาดไปในแต่ละวัน เราก็อาจจะมีเรื่องที่ผิดพลาดในแต่ละวัน และสิ่งที่เราผิดพลาดไปนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้มาจากความตั้งใจของเรา สิ่งใดที่ไม่ได้มาจากความตั้งใจของเรา นะครับเป็นสิ่งที่ เราคิดไม่ถึงนะครับ เราไม่ทราบถึงข้อกำหนดของศาสนาถึงข้อห้ามของศาสนาเราก็ขออภัยโทษต่อพระองค์ เพื่อที่พระองค์นั้นจะได้ อภัยโทษให้กับเรานะครับในสิ่งที่มันพลาดพลังไป พี่น้องผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ได้พูดกับพี่น้องไปแล้วนะครับเมื่อตอนที่แล้วถึง3ประการ ที่เป็น3ประการที่เป็นสัญลักษณ์ แล้วนะครับของการตายที่ดี ที่จะกลับไปสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือ คนที่อยู่รอบข้างนะครับเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับคนที่กำลังจะสิ้นใจนะครับ แน่นอนเหลือเกินเหตุการณ์คนที่กำลังจะสิ้นใจอาจจะเกิดขึ้นในบ้านของแต่ละคน แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อาจจะเกิดขึ้นปีนี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นปีหน้าหรือปีไหนก็ตาม นะครับเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยหน้าที่ของคนที่อยู่ในบ้านนั้น นะครับก็จะต้องมาดูแลคนเจ็บแล้วก็มาทำหน้าที่ในการสอนกาลิมอชาฮาดะห์ เพื่อที่จะให้เขาได้ตอบรับ กาลิมอชาฮาดะห์ที่เราได้สอนไปเพราะท่านนบีบอกใครก็ตามแต่ที่คำพูดสุดท้ายของเขากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์เขาจะได้เข้าสวรรค์ นะครับเราก็ทำหน้าที่นะครับไม่ต้องไปรอโต๊ะครูไม่ต้องไปรอครูบาอาจารย์นะครับ บางทีเราไปรอเราไม่มั่นใจในสิ่งที่เรา เพราะเนื่องจากเราขาดการเรียนรู้แต่ถ้าเราเรียนรู้นะครับ สัจธรรมคำสอนท่านนบีเราเป็นลูกเราก็สอนคนเป็นพ่อ นะเราเป็นสามีเราก็สอนภรรยานะครับเราเป็นพ่อเราก็สามารถสอนลูกได้กอลิมอชาดะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะมีชีวิตถึงตอนไหนอย่างไร ฉะนั้น ก็ต้อง ทำหน้าที่ในความเป็นบ่าวนะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการที่เรานั้นจะต้องพยายามนะครับ สังเกตนะครับตามคำสอนที่ท่านนบีได้สอนเราไว้ เมื่อไม่มีคนทำหน้าที่เราเองก็ต้องทำหน้าที่ในขณะที่เราอยู่ใกล้กับคนซึ่งที่เรามองแล้วว่าเขากำลังจะกลับคืนสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับประการที่สองที่ได้ตอกย้ำได้ ชี้แจงนะครับได้เตือนกับพี่น้องไปนั่นก็คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะมีหยดเหงื่อที่ซึมออกมาจากหน้าผากนะครับเพราะท่านบุรอยดะห์ได้บอกไว้ว่าการที่ มีหยดเหงื่อซึมออกมาจากหน้าผากนั้นก็คือเป็นการตายของมุมินที่ดี นะครับเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายของมุมินที่ดีที่จะกลับคืนสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ประการที่สาม นะครับประการที่สาม นั่นก็คือการที่ คนคนหนึ่งนะครับ ได้ กลับคืนสู่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับคืนสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเขานั้น นะครับ ได้ตายไปในวันซึ่งที่ ทำให้เราได้ เกิดความเบาใจนั่นก็คือวันศุกร์ นะครับนั่นก็คือวันศุกร์ซึ่งเรื่องการที่เราจะตายวันใดเนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วเราก็ไม่รู้ แต่การที่เราตายในวันศุกร์นั้นก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สอนเราไว้ นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานนะครับเป็นความรู้พื้นฐานที่เราได้รับ จากคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้เรื่องที่อยากจะคุยกับพี่น้องผู้ฟังทางบ้าน นะครับก็คือ อัลบุดูอันมาวาตินิชุบฮาตีก็คือการห่างไกลจากเรื่องที่มันเป็นเรื่องคลุมเครือทั้งหลาย เรื่องใดก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องคลุมเครือ ไม่มั่นใจว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ทำได้หรือไม่ได้ ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังจะทานเนี่ยมันทานได้หรือไม่ได้ พี่น้องครับเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงเราก็ควรจะออกห่างจากสิ่งที่เรากำลังคลุมเครืออยู่ คือตอนนี้อาจจะมีฟาสต์ฟู้ด นะครับอาหารจานด่วนบางชนิดบางยี่ห้อไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ บางชนิดบางยี่ห้อ นะที่ไม่มีเครื่องหมายฮาลาลรับรอง นะครับซึ่งกระบวนการรับรองที่เขาไปรับรองแล้วออกตาฮาลาลให้นั่นหมายถึงองค์กรที่ออกตาฮาลาลให้ที่เป็นมุสลิมเราก็ต้องรับผิดชอบด้วย นะครับว่าไปตรวจแล้วเนี่ย นะมันมีความชัดเจนหรือไม่ นะครับได้มีความชัดเจนในกระบวนการทำนะครับความสะอาดตามขั้นตอนของอิสลามหรือไม่ นะครับและต้นตอที่มานะครับของ สิ่งที่นำมาประกอบวัตถุดิบนั้นเนี่ยมันเป็นของฮาลาลหรือไม่ นะครับมันก็ต้องเป็นหน้าที่ขององค์กรที่ไปตรวจสอบแต่เราในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยเราออกห่างเลยครับ นะ ในเรื่องของการกินเนี่ยออกห่างเลยไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปกินเพราะว่าถ้าเราไปบริโภคหรือเราไปกินนะครับก็เท่ากับว่าเรากินไปในสภาพที่ไม่มั่นใจ และปัญหามันก็ตามมาในชีวิตของเรา เพราะเนื่องจากอันใดก็ตามแต่ที่เรามันไม่มีความชัดเจนแล้วเราไปทำเราไปกินนะครับเท่ากับเรากำลังทำหรือกินในสิ่งที่มันฮารามนะครับ พี่น้องครับตรงนี้มีคำสอนจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีรายงานจากท่านอับดุลละห์ นะครับอันนุอ์มานอิบนิบะชีร รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละซะมิอตุรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลอินนัลฮาลาละบัยยินุนวะอินนัลฮารามะบัยยินุน วะมาบัยนะฮุมาอุมูรุนมุตชาบิฮาตุน นะครับ ได้มีรายงานจากท่านอบูอับดุลละห์ นะครับนั่นก็คืออันนุอ์มานอิบนุบะชีร รอฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอใจท่าน ท่านได้เล่าว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงสิ่งที่อนุมัติสิ่งที่ฮาลาลเนี่ยนะครับอินนัลฮาลาละแท้จริงสิ่งที่ฮาลาลสิ่งที่อนุมัติเนี่ยบายีนุนมันมีความชัดเจน นะครับเป็นเรื่องที่ชัดเจน และ วะอินนัลฮารอมะบายีนุนและสิ่งที่ต้องห้ามฮารอมนั้นก็ชัดเจนเช่นเดียวกัน นะครับ พี่น้องครับอัลลอฮ์ห้ามในอัลกุรอานเนี่ยชัดเจนหลายๆเรื่อง นะครับมันชัดเจนอยู่แล้วเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ต้องห้ามก็ชัดเจนอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น อะไรนะ ที่อัลลอฮ์บอกแท้จริงสุราการพนัน การเสี่ยงติ้วนะครับ การพนันอะไรเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยอบายมุขเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ฮารอม นะเป็นเรื่องที่ฮารอม มันก็ชัดเจนอยู่แล้วเรื่องใดก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องที่ฮารอมก็ชัดเจนเรื่องใดที่เป็นเรื่องที่ฮาลาลก็มีความชัดเจน นะครับว่ามาบัยนะฮุมาอุมูรุนมุชตะบิฮาตุน และในระหว่างทั้งสองนั้นคือสิ่งที่คลุมเครือ สิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างเรื่องฮาลาลสิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างเรื่องฮารอมนั้นเป็นเรื่องที่คลุมเครือ นะครับเป็นอุมูรุนมุชตะบิฮาตุน เป็นเรื่องที่คลุมเครือลายะละมุฮุนนะกะซีรุมมินันนาส ซึ่งผู้คนส่วนมากก็ไม่รู้นะครับผู้คนส่วนมากก็ไม่รู้ นะครับฟามานิตตะกออชุบฮาตี ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ระแวดระวังและปกป้องตัวเขาจากสิ่งที่คลุมเครือ นี่เป็นคำสอนท่านนบีละ ฟามานิตตะกออชุบฮาต ฟากอดอิสตาบระฟากอดิสตาบระลิดีนิฮิวะอิรดิฮิ ก็เท่ากับทำให้ นะครับ ก็เท่ากับว่าแท้จริงเขาได้ให้ศาสนาและเกียรติของเขาเนี่ยใสสะอาดปลอดมลทิน นะครับไม่มีสิ่งสกปรกอยู่ในศาสนาของเขาอยู่ในเกียรติของเขา นะครับเพราะเขาเนี่ยห่างไกลจากสิ่งที่มันเป็นข้อคลุมเครือทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยจากคำสอนของท่านนบีตรงนี้เนี่ย นะครับเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราโดยตรงทุกวันนี้ ถ้าเราไปยุ่งนะครับถ้าเราไปเกี่ยวข้องถ้าเราไปกินถ้าเราไปทำในสิ่งที่มันคลุมเครือนะครับ ก็เท่ากับว่าทำให้ศาสนาของเราเนี่ยมีมลทินทำให้เกียรติของเราเนี่ยมีมลทิน แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับมันเป็นเรื่องที่น่าจะไม่ถูกต้องมันเป็นเรื่องที่มันอยู่ระหว่างเรื่องฮาลาลฮารอมมันเป็นเรื่องที่อยู่ตรงกลาง นะครับ แล้วเราก็ นำตัวเราออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นปีกตัวออกห่างเลยพี่น้องไม่ต้องไปยุ่งเลยการปีกตัวออกห่างเนี่ยเท่ากับทำให้ศาสนาของเราบริสุทธิ์ทำให้เกียรติของเรานี่บริสุทธิ์ นี่คือคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราโดยตรง เพราะเราอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ของการที่เพื่อนอาจจะชวนเราไปกินไปเดินตามห้าง เมื่อไปเดินตามห้างแล้วเนี่ย ก็นึกอยากจะเข้าไปลองอาหารฟาสต์ฟู้ดบางยี่ห้อ นะครับอาหารจานด่วนบางยี่ห้อ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่า เพื่อนก็บอกว่าเห็น นะครับมุสลิมคุมฮิญาบเข้าไปนั่งกิน นี่เป็นหลักฐานของเพื่อนก็คือเห็นมุสลิมเข้าไปนั่งกิน ก็น่าจะกินได้สินะครับเห็นมุสลิมเข้าไปกินก็น่าจะกินได้สิ หรือเผอิญไปเห็น คนหนึ่งคนใดที่เรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ด้วยสมมุติเนี่ยเข้าไปนั่งกิน แล้วก็มีลูกศิษย์ไปเห็นนะครับ ก็อาจจะเป็นข้ออ้างนำเอาคนนั้นมาเป็นหลักฐานบอกว่าไงครับวันนั้นยังเห็นครูคนนี้เข้าไปกินเลยก็น่าจะกินได้สิ พี่น้องครับถ้าเราตกอยู่ในความสงสัยอย่างนี้ไม่แน่ใจอย่างนี้เนี่ย แล้วเรารักษาตัวของเราด้วยการที่เราปฏิเสธเพื่อนเราเราไม่เข้าไปกิน เราออกห่างนะครับเราก็ชวนเพื่อนไปกินอย่างอื่นที่มั่นใจดีกว่า ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้าน มุสลิมคนใดดีกว่าไปกินข้าวหมกร้านคนหนึ่งคนใดดีกว่า ไม่ไปกินอาหารจานด่วนบางยี่ห้อที่เพื่อนอ้างว่าได้เห็นคนนั้นคนนี้เข้าไปกิน การที่เราไม่เข้าไปเนี่ยพี่น้องครับเท่ากับเราได้ทำให้ศาสนาของเราบริสุทธิ์ทำให้เกียรติของเราเนี่ยนะครับเกิดความบริสุทธิ์ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะมันวะกะอะฟิชชุบฮาติ วะมันวะกะอะฟิชชุบฮาติวะกะอะฟิลฮารอม ผู้ใดก็ตามแต่ที่ตกอยู่ในเรื่องคลุมเครือ ในเรื่องที่ไม่มีความมั่นอกมั่นใจ นะครับแล้วยังไปทำอีกยังเข้าไปบริโภคอีกยังเข้าไปมีส่วนร่วมอีกเท่ากับเขาตกอยู่ในเรื่องฮารอม นะครับเท่ากับเขาตกอยู่ในเรื่องฮารอม ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย เรื่องใดก็แต่แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องก้ำกึ่ง มันเป็นเรื่องก้ำกึ่งที่เป็นเรื่องที่เราไม่มั่นอกมั่นใจ เราต้องปลีกตัวให้ห่างจากเรื่องที่ก้ำกึ่งเหล่านั้น นะครับเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยเสียเกียรติของเราทำให้ศาสนาของเราไม่บริสุทธิ์ทำให้เกียรติของเราไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าตราบใดเนี่ย เราออกห่างและเราไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับเราก็จะทำให้เรานั้นนะมีศาสนามีอะไรครับมีเกียรติที่บริสุทธิ์ไม่มีมลทินใดๆเกิดขึ้นแก่ชีวิตของเรา นะครับคือบางคนเนี่ยพอเวลาเข้าไปแล้วเคยเข้า นะครับโดยใช้หลักฐานจากการเห็นมุสลิมเข้า ก็เข้าด้วย อย่างนี้เป็นต้นพี่น้องครับแล้วก็เคยเข้าเป็นนิสัย พอเวลาไปแวะตามปั๊มตามต่างจังหวัดนะครับไอ้เรื่องที่เราจะเตรียมได้กินได้ก็มีเยอะ นะครับเรื่องที่มันฮาลาลกลางทางก็มีเยอะแต่บางคนก็เข้าไปซื้ออาหารจานด่วนนะครับ ในปั๊มเพื่อที่จะซื้อมากินแล้วก็เดินทางต่อ พี่น้องครับมันไม่คุ้มเลยกับการที่ทำให้ศาสนาของเราต้องมีมลทินทำให้เกียรติของเรามีมลทินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยกตัวอย่างนะครับกัรรออียารอาฮาวลัลฮิมานะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยกตัวอย่างว่าเปรียบดังเช่นผู้ที่เลี้ยงปศุสัตว์อยู่รอบๆบริเวณเขตห่วงห้ามนะครับ ไปเลี้ยงฮาวลัลฮิมา รอบๆเขตห่วงห้าม ยูชิกุไอยารตาฟีฮี แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าซึ่งมันเกือบจะเล็ดลอดเข้าไปกิน นะครับเข้าไปกิน ในเขตห่วงห้ามอยู่แล้ว คือมันมีเขตนบีก็ยกตัวอย่างนะครับถ้าคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ย ต้อนสัตว์ให้ไกลจากเขตห่วงห้ามนะครับ ก็จะได้สัตว์ของเราก็จะได้กินหญ้านะครับในเขตของเราซึ่งเป็นเขตที่ฮาลาล เขตที่ฮาลาลมันชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้ามันไปเลี้ยงอยู่ใกล้ๆอยู่รอบๆบริเวณนะครับซึ่งเป็นเขตที่ไม่ใช่เขตของเรา ที่ที่ไม่ใช่ที่ของเรานะครับ ที่ที่ไม่ใช่ที่ของเรา ถ้าหากว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันเล็ดลอดเข้าไปกินหญ้านะครับในเขตของคนอื่นเขาเท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าเรานี่อยู่ใน ตกอยู่ในเรื่องฮารามตกอยู่ในเรื่องที่ต้องห้ามทันที นะครับเพราะมันเป็น ก้ำกึ่งระหว่าง เขตที่ฮาลาลก้ำกึ่งระหว่างเขตที่ฮารอม นะครับคือถ้าเป็นที่ของคนอื่นเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องห้ามอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่ต้องห้ามอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเราจะให้พ้นเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องไล่ นะครับสัตว์ของเราเนี่ยให้ไกลออกไปนะครับเหมือนกับตัวของเราเนี่ยไม่ไปยุ่งเกี่ยวเลยปลีกตัวออกมาจากเรื่องที่มันกำลังคลุมเครือว่ามันจะถูกหรือเปล่า นะไปกินแล้วเนี่ยมันฮาลาลหรือเปล่าสาวว่าได้ยินมาว่าได้รับตาฮาลาลแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น พี่น้องครับถ้ามันไม่ชัดเจนก็ต้องออกห่าง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกอาลาวะอินนะลิกุลลิมาลิเกนฮิมาอาลาวะอินนะฮิมัลลอฮิ มะฮาริมุฮู นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สอนพวกเราว่าพึงทราบเถอะว่า ทุกๆกษัตริย์นั้นย่อมมีเขตห่วงห้าม นะครับคนที่เป็นกษัตริย์เนี่ยเขาก็จะมีเขตของเขา นะผู้ที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องคนที่ไม่ได้เป็นทหารรักษาพระองค์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในเขตนี้ได้นะครับไม่ใช่ว่าคนใดๆก็สามารถเข้าไปพบกษัตริย์ได้เพราะเขาจะมีเขตห่วงห้ามของผู้ที่เป็นกษัตริย์ นะครับ และ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อะลาวะอินนะฮิมัลลอฮิมะฮาริมุฮูนะครับ พึงทราบเถอะว่าเขตหวงห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือบรรดาสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหลาย นี่แหละคือสิ่งที่เป็นเขตหวงห้ามของอัลลอฮ์ สิ่งที่ต้องห้ามทั้งหลายเนี่ยเป็นเขตของอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ห้ามไว้อย่าเข้าไปยุ่งเลย อัลลอฮ์ห้ามเรื่องการพนันนะครับเขตใดที่ใดที่มีการพนันท่านก็อย่า ไม่ต้องไปเข้าใกล้ ออกห่างจากเขตตรงนั้นอัลลอฮ์ห้ามเรื่องสุรายาเมาสถานที่ใดที่มันเป็นเรื่องที่มีสุรายาเมาท่านก็ไม่ต้องเข้าไปเพราะมันเป็นเขตที่ เป็นเขตที่ต้องห้ามที่อัลลอฮ์ได้ห้ามเอาไว้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราเอาไว้นะครับว่าเขตห่วงห้ามของอัลลอฮ์ตะอาลาก็คือบรรดาสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหลายอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหลายนั่นคือเขตห่วงห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดทิ้งท้ายว่าอาลาพึงทราบเถอะว่าวะอินนะฟิลยะซะดิมุดกะแท้จริงในร่างกายของคนเรานั้นเนี่ยนะครับมีมุดกะ มีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง นะครับ ในร่างกายนั้นมีก้อนเนื้ออยู่ชิ้นหนึ่ง อิซาซอละฮัตซอละฮัลญะซะดุกุลลุ เมื่อ ก้อนเนื้อก้อนนี้เนี่ยมันดี ร่างกายทุกส่วนมันก็จะดีไปด้วย นะก้อนเนื้อดีๆร่างกายทุกส่วนก็จะดีไปด้วย วะอิซาฟะซะดัตฟะซะดันญะซะดุกุลลุ เมื่อก้อนเนื้อก้อนนี้มันไม่ดีมันเสียนะครับร่างกายทุกส่วนมันก็จะเสียไปด้วย อาลาพึงทราบเถอะว่าไอ้ก้อนเนื้อที่ว่านั้นก็คือวะฮิยัลกอนก็คือหัวใจนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยจากคำสอนของท่านนบีตรงนี้เนี่ยนะครับก็ควบคุมหัวใจของเราให้ดี ให้เป็นหัวใจที่ดีเป็นหัวใจที่น้อมรับคำสั่งของอัลลอฮ์ ถ้าหัวใจนี้ดีแล้วเนี่ยอวัยวะอย่างอื่นมันก็อยากจะทำดีตามการบัญชาการของหัวใจ แต่ถ้าหากหัวใจนี้มันเสียนะครับอยากจะวิ่งไปสู่สิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม อยากจะนำตัวไปสู่การปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามไว้นะครับหัวใจนี้ก็จะเป็นหัวใจที่เลวเป็นหัวใจที่ไม่ดีเพราะอยากจะทำอยากจะปฏิบัติในสิ่งที่เลว พี่น้องครับ เรื่องที่ฟังมาในวันนี้นะครับก็อยากที่จะได้ตอกย้ำซ้ำทวนเพื่อให้พี่น้องพิจารณาว่าอันใดที่มันเป็นเรื่องที่ท่านไม่มั่นใจท่านต้องออกห่างการออกห่างของท่านนั้นเป็นการรักษาศาสนาของท่าน การออกห่างของท่านนั้นเป็นการรักษาเกียรติของท่านนะครับแล้วก็ทุกที่นั้นเป็น มีเขตหวงห้ามของมันอยู่นะครับท่านนบีก็ยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องคนเลี้ยงสัตว์นะครับพยายามถ้าเราไปเลี้ยงใกล้ระหว่างเขตที่ฮาลาลกับเขตที่ฮารอมนะครับ สัตว์ของเราก็อาจจะเล็ดลอดเข้าไปกินในเขตที่เป็นเขตต้องห้ามก็ได้ฉะนั้นเนี่ยจะต้องออกห่างนะครับไปไกลๆไม่ได้อยู่ในระหว่างก้ำกึ่งไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่มันคลุมเครือนะครับ เขตหวงห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือข้อห้ามของพระองค์ที่พระองค์ได้บอกไว้ในอัลกุรอานฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้ถ้าเราได้นำมาพิจารณานะครับก็สามารถที่จะนำมาปฏิบัติในชีวิตของเราได้ก็คือเราก็จะระมัดระวังนะครับไม่ทำในสิ่งที่เป็นเรื่องที่คลุมเครือนะครับแล้วก็ไม่ทำในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ต้องห้ามคงฝากไว้แค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม